ทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ วันนี้เพิ่งเป็นการเปิดเดินทางวันที่สองนะคะ ที่ให้บริการฟรีค่ะ ทางขึ้นก็จะอยู่บริเวณซอยรามอินทราสี่ทับสามนะจ๊ะ ทางขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ จะอยู่บริเวณบิ๊กซีเอ็กต้าค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนกันไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางทั้งวันด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันค่ะ เราก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดเลื่อนกัน จุ๊บ อ่ะ ไม่ได้ทุกคนเอาใหม่ <laughs> ได้แล้ว อันนี้เราต้องไปฝั่งนี้นะ ศูนย์ราชการนนทบุรีค่ะ
ฟ้าสายสีชมพูนะคะ เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ค่ะ จะมีสถานีทั้งหมดนะคะ สามสิบ สถานีระยะทางประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ โดยจุดเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสีเขียวจะอยู่ที่สถานีวัดพระศรีค่ะ
นี่แล้วเราก็ต้อง ดูดออกว่า ไป แล้วเราก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือสถานีวัดพระศรีค่ะ ใหญ่โตมาก เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยนะคะ บันไดทางลงยิ่งใหญ่อลังการมาก เดินได้ประมาณ เจ็ดแสน คน ถ้าใครจะขึ้นสีชมพูมาต่อสายสีเขียวก็ต้องเดินลงมาแล้วก็มาขึ้นตรงจุดนี้กันก่อนนะคะ จากสีชมพูเราก็เดินลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปต่อ ค่ะมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้ว ชมพูก็วิ่งผ่านตรงนี้เองและนั่นก็คือสายสีเขียว บายบาย ค่ะเมื่อเราได้ตั๋วบัตรสีเขียวมานะคะ เราก็จะมาเดินขึ้นบันได เลื่อนไปขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ทางเชื่อมสีชมพูกับสีเขียวก็มีแค่ประตูกั้นบางๆเท่านั้นเองค่ะ แล้วรอเขาเปิดเมื่อไหร่ก็จะสะดวกสบายมากๆเลย เป็นการลงรถนะคะ ก็จะมีป้ายเชื่อมต่อให้ด้วยค่ะ เส้นทางการเดินรถที่เชื่อมต่อกันแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนั่งรถไฟสายสีชมพู จากที่นี่ไปที่สุดสายที่มีนบุรีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีในการเดินทาง
รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ เป็นรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลค่ะ ต้นสายอยู่ที่ศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ วันนี้เราขึ้นที่เวลาบ่ายสองห้านาทีค่ะ และปลายทางอยู่ที่สถานีมีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะถึงที่สถานีปลายทางกี่โมงกันค่ะ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้นะคะ ก็ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ และเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุค่ะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายรวดเร็วนะคะ มีผู้คนทยอยขึ้นลงอยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณย่านรามอินทรานะคะ ซึ่งถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีผู้คนอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีมีนบุรีแล้วค่ะ ที่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีค่ะ ใครเดินทางต้นสายสุดสายก็เผื่อเวลากันไว้ด้วยนะคะ